เจอลูกน้องไม่เชื่อฟังอ่ะจะแก้ยังไงดีอ่ะเอามันออกเลยไหมพ้นหูพ้นตาไปเลยเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นถ้าทำอย่างนั้นคุณก็จะก้าวข้ามเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ล่ำไปมันก็จะมีคนมาท้าทายให้คุณก้าวข้ามแบบนี้ตลอด ทุกคนไม่ใช่ศัตรูคุณทุกคนเขาเป็นครูของคุณดีมากที่คุณเจอคนแบบนี้เพราะมันทำให้คุณได้เรียนรู้เพราะการที่คุณเจออะไรราบเรียบไปตลอดชีวิตคุณจะไม่ได้เติบโตเพราะการที่คุณจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่คุมคนได้หลายคนคุณก็ต้องเจอไอ้คนประเภทพวกนี้ด้วยเพื่อที่คุณจะได้ก้าวข้ามมันแล้วเราจะก้าวข้ามมันได้ไงคุณต้องสงบสยบความเคลื่อนไหวก่อนนะคะใจเย็นลงนิดนึงปรับใจตัวเองข้างในก่อนเฮ้ยเขาไม่ใช่ศัตรูเขาเป็นครูคุณคิดแบบนี้คุณจะสบายใจขึ้นถ้าคุณคิดว่าเขาเป็นศัตรูคุณจะหาวิธีกำจัดแล้วมันก็จะร้อนรนในจิตใจคุณคุณจะไม่สงบสุขในใจเลยดังนั้นจงทำใจให้สงบก่อนภายในสะท้อนภายนอกเนาะถ้าในใจคุณสงบได้สถานการณ์ข้างนอกมันจะสงบตามจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกคนคนนั้นเขาแค่เรียกร้องความสนใจอะไรบางอย่างจากคุณคุณก็ลองวิเคราะห์ตรวจดูพื้นเพของเขาเป็นยังไงเฮ้ยก่อนที่คุณจะเข้ามาบริหารคนนี้มันเป็นยังไงวะอ๋อมันเป็นคนก้าวร้าวโดยสันดานอยู่แล้วหรือเปล่ากับทุกคนอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามันอยากจะขึ้นเป็นหัวหน้าแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นก็เลยทำให้เหม็นขี้หน้าคุณ คุณต้องวิเคราะห์ตรวจดูเขาในแบบนี้ก่อนพอรู้แล้วเป็นแบบนี้คุณจะได้รู้ว่าวิธีรับมือเขาต้องทำยังไง แล้วการเป็นผู้นำของคุณนะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านด่านไปง่ายๆนะมันก็มีกฎแห่งการสะสมในการเป็นผู้นำที่เก่งที่ดีได้คุณก็ต้องค่อยๆสร้างจากจุดเนี้ย มันจะละลายพฤติกรรมเขาได้ด้วยการขอบคุณด้วยการพูดชมการขอบคุณคุณยังไม่จำเป็นต้องพูดไปให้เขาได้ยินพูดอยู่ในใจ ขอบคุณขอบคุณเธอนะขอบคุณจากใจจริงที่มาสอนบทเรียนให้ฉันขอบคุณขอบคุณฉันจะเอาเธอนี่แหละเป็นบทเรียนตรงนี้ฉันจะทำให้เธอเชื่อฟังฉันให้ได้ถ้าฉันผ่านเธอไปได้คนอื่นเนี่ยสบายมากคุณจงบอกกับตัวเองแบบนี้ ขอบคุณจากใจจริงข้างในนะแล้วคุณจะรู้สึกเห็นเขาเนี่ยโอ้โห ผู้หญิงคนนี้มันช่างงดงามผู้ชายคนนี้มันช่างงดงามจริงว่ามันมาให้บทเรียนฉันโอ้ถ้ามันไม่รักฉันมันคงไม่ทำแบบนี้ฉันคงไม่ได้เรียนรู้แบบนี้คุณต้องเปลี่ยนทัศนคติข้างในตัวเองอย่างด่วนๆเลยนะฝึกค่ะเรื่องนี้มันต้องฝึกมันต้องค่อยๆแล้วคุณก็จงมีความชื่นชมเขาถ้าเขาทำในจุดที่เขาทำได้มันอาจจะฝืนแต่ขอให้ชื่นชมจริงๆจากสิ่งที่เขาทำแล้วมันจะเริ่มก่อตัวทีละเล็กละน้อยในความดีงามตรงนั้นเพราะถ้าคุณไม่เริ่มสร้างมันจะไม่เกิดเลย เขาไม่เคารพเราในตอนนี้ อีกฝั่งนึงมันก็มีการเคารพอยู่ใช่ปะมันมีขาวแล้วมีดำมีหญิงมีหยาง ดังนั้นคนคนนั้นเขาไม่เคารพเราในตอนนี้ ในวันข้างหน้าเขาก็เคารพเราก็เป็นได้ เพราะมันมีสองฝั่ง เราสามารถที่จะทำสถานการณ์ตรงนั้นให้มันดีขึ้นได้ เขาก็เปลี่ยนตัวเขาเองได้เช่นกัน คนเรามันไม่ได้ชั่วไปตลอด แล้วพื้นฐานของคนในจิตใจคนนั้นมันไม่ได้ชั่วร้ายหรอก เขาเป็นคนดีหมด แค่เขายังไม่ตื่น เขายังไม่รู้แค่ตรงนั้น ถ้าเขารู้ว่าคุณดีน่ารักขนาดไหน รักเขาหวังดีต่อเขาขนาดไหน เขาหรือจะไม่รักคุณ คุณต้องค่อยๆสร้างตรงนี้เนาะ ชื่นชมเขาบ้าง พากันไปรีแลกซ์ไปกินข้าวบ้าง แรกๆมันก็อาจจะเคอะเขินอย่างที่ครูบอก ทำไปบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีความรักและเมตตารักลูกน้องจากใจจริง เขาจะเริ่มรักคุณ เริ่มเชื่อถือคุณ การเป็นผู้นำมันคือกฎแห่งการสะสมเนาะ สะสมทีละเล็กละน้อย มันจะทำให้คุณเป็นผู้นำที่เก่งและยั่งยืนขึ้นมาได้ ไอ้ทริคพวกเนี้ยในการเป็นผู้นำในการทำให้ลูกน้องเชื่อฟังในการวางแผนงานต่างๆนะ คุณไปเรียนในคอร์สผู้นำคนเก่ง คุณจะนำคนได้อย่างสบายใจ ในคอร์สนั้นครูสอน trick และวิธีการในการนำคนทำให้ลูกน้องรักและเชื่อฟังคุณ ทำให้เขาทำตามแผนงานของคุณอย่างเต็มใจ แล้วครูสอนคุณถึงการวางวิสัยทัศน์ การมอบหมายงานลูกน้องโอนหลายเรื่องราว คุณ inbox ไปที่เพจจัดซื้อมือโปร by Kruthanya หรือว่า LINE @thanyapro ได้เลยครูอยากเรียนคอร์สผู้นำ มันเหมาะสำหรับผู้นำทั้งมือใหม่และมือเก่า คุณไปเอาความรู้ในนั้น ประสบการณ์ที่ครูเป็นผู้นำมาหลายๆ บริษัทเจอลูกน้องหลายๆ คนเจองานหลายๆ แบบครูเอาอยู่ได้ไง ในเรื่องนั้นครูให้ลูกน้องแต่ละคนรักครูได้ยังไง ในตรงนั้นไปเอาความรู้และไปสร้างความเติบโตให้ตัวเอง คุณจะทำงานสนุกและสบายใจมากขึ้น พอทำงานสนุกและสบายใจ คุณจะอยากทำ เพราะคุณอยากทำ ผลงานคุณจะออกมาดี แล้วสปอตไลท์จะส่องที่คุณ คุณได้เติบโตแก่ตัวคุณเอง และเติบโตแก่ทีมงานด้วย ครูขอให้คุณโชคดี แล้วก็เรียนรู้ดูแลสุขภาพเนาะ จากใจครูธัญญาค่ะ